คนธรรมดาเขาจะกลัวที่จะเสียเงินที่เขาต้องเสียอยู่แล้ว ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Araya Psk อีกครั้งเย้วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงหนังสือเรื่องเลือกที่จะรวยนะคะ โดยคุณโรเบิร์ตทีคิโลซากิ อุปสรรคที่เราจะไปถึงความรวยได้ไง ก็คือความกลัว แต่มันไม่ใช่ความกลัวอย่างเดียว มันคือการจัดการกับความกลัวของเรายังไง อย่างคนที่แบบ ยังไม่รวยอ่ะก็เพราะเขาเลือกที่จะจัดการกับความรวยแบบกลัวไปก่อนไงกลัวอย่างเดียวแล้วก็แบบไม่ได้ทำอะไร แต่อย่างคนที่ความคิดที่จะรวยหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือแบบพวกคนที่แบบเศรษฐีอ่ะหาโอกาสจากหายนะให้ได้เขาบอกว่าคนที่แพ้เนี่ยโดนความล้มเหลวเล่นงาน แต่คนที่ชนะเนี่ยจะได้รับแรงบันดาลใจจากมัน สิ่งที่โรเบิร์ตคิโยซากิเขาพยายามจะสื่อ คือว่าคนธรรมดาเขาจะกลัวที่จะเสียเงินที่เขาต้องเสียอยู่แล้ว คือการที่เขาไม่ยอมเสี่ยงเนี่ยก็คือเขาเล่นเกมยังไงให้ไม่แพ้อะแต่ไม่ใช่เล่นให้ชนะ คือถ้าเขาไม่ยอมเสี่ยงเลยอะมันก็ไม่มีทางที่แบบว่ามันจะแบบไปถึงแบบรวยเลยได้อะอย่างเช่น เวลาคนที่กลัวอย่างเงี้ย แล้วเขาไม่กล้าเสี่ยงเลย เขาก็อาจจะแบบว่าแค่ฝากเงินไว้ธนาคารอย่างเดียว แต่การที่เราฝากเงินไว้ที่ธนาคารอย่างเดียวแบบมันไม่ได้ทำให้เรารวยได้ ดอกเบี้ยมัน 0.003 อะไรแบบมันแบบประมาณอย่างเงี้ย ซึ่งแบบมันอีกกี่ปีกี่ชาติอะหรือว่าเราต้องมีเงินมากแค่ไหนถึงเราจะฝากแล้วดอกเบี้ยเท่านี้แล้วมันจะแบบสามารถผลิตเงินให้เราได้อะไรอย่างเงี้ย พวกแบบกองทุนรวมหรืออะไรอย่างเงี้ย คือแบบมันเป็นความเสี่ยงต่ำไง ได้ผลตอบแทนก็ต่ำเหมือนกัน คือเราอะกลัวที่เราจะเสียเงินทั้งหมดไปกับการเสี่ยงของเราไง ความจริงก็คือเราสามารถเสียเงินตรงนั้นไปได้ แต่ว่าเราได้เรียนรู้ไงว่ามันเป็นยังไง เหมือนแบบว่าซื้อคอร์สเรียนอะหลังจากนั้นอะพอเรารู้แล้วคือเลเวลเราจะ up ขึ้นไปทำให้เรามองเห็นโอกาสที่จะไปคว้าสิ่งที่ใหญ่กว่านั้นได้ แต่ถ้าเราไม่ยอมเสี่ยงอะไรเลย คือเรา play safe อยู่ที่เดิมแบบฝากเงินไว้ในธนาคารไปเรื่อยๆ แต่ประเด็นก็คือเขาบอกว่าอิสรภาพทางการเงินเนี่ยคือการที่เราอะเปลี่ยนความล้มเหลวทางการเงิน ให้กลายเป็นความสำเร็จทางการเงินให้ได้ คนแบบไม่ต้องกลัวมากลองสิ่งที่อาจจะเสี่ยงขึ้นมาหน่อย แต่ว่าให้ผลตอบแทนมากกว่า ถ้าจะให้ดีก็ไปอ่านหนังสือเขาด้วย <laughs> เพราะว่าคือถ้าเรารู้อย่างเงี้ยแบบบางทีเราเฮ้ยเราต้องกล้าเราต้องกล้าแต่แบบลงหุ้นไปแล้วลงเยอะอย่างเงี้ย <laughs> คือแบบอาจจะเจ๊งได้นะคะในโลกแห่งอิสรภาพทางการเงินเนี่ยเขาก็จะมีรายละเอียดยิบย่อยเยอะแยะมากมาย หาความรู้ก่อนนะ ถ้าเราไม่มีความรู้เลยเราก็ไม่ต่างอะไรกับนักพนันทั่วไปนะคะถ้าใครชอบพวกแบบว่าข้อคิดจากหนังสือที่เราประทับใจ กดเข้าไป follow ที่เพจ Araya Story ได้ใน YouTube Araya Psk ได้เลย แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย